สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปอกเผือกกันค่ะ เทคนิคการปอกเผือกง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่คันมือหลายๆ คนกลัวการปอกเผือกมาก ก็คือเทคนิคการปอกเผือกไม่ให้คันมือก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เผือกนี้ก็เป็นเผือกที่ต้ม เผือกนี่เวลาเรากินจะคันไม่คันอยู่ที่การต้มนะคะ เราต้องต้มให้สุก ขนาดเวลาในการต้มก็คือ ตามระยะเวลาหัวนะคะ เทคนิคการปอกก็คือเริ่มปอกด้านหน้าก่อน ก็คือด้านปลายหัวนั่นเองนะคะ การปอกจากด้านปลายจะทำให้เราปอกง่าย แล้วก็ที่สำคัญไม่เปื้อนมือด้วย แต่ถ้าเราปอกบริเวณตูดของเขานะคะ ก็จะปอกง่าย เมื่อเราปอกไปแล้วเราจะเห็นตาเผือก ตาเผือกก็คือจุดๆนั่นเองนะคะ เราก็ใช้มือตะกิดนิดนึง เพื่อที่จะให้เผือกของเราร่อน การต้มสุกที่พอดีจะทำให้การปอกเผือกของเราปอกง่ายและไม่คันมือค่ะ เวลาต้มเราก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เผือกของเรามีรสชาตินี่นะคะ เมื่อเราดึงได้แบบนี้เราก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงตาเผือกเราก็ใช้มีตะกิดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เผือกที่สวยงามพร้อมทำขนมหรือรับประทานได้เลย เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่แตงโมลองทำแล้วดีมากๆ และที่สำคัญก็คือปอกง่ายไม่คันมือค่ะ โดยปกติเผือกนะคะ จะเวลาเราเห็นตามท้องตลาดบางที่แม่ค้าเขาก็จะปอกมาให้เราเลย แต่ถามว่าเวลาเราปอกเองอร่อยกว่าค่ะ เพราะว่าได้ความสดใหม่ และอีกอย่างอากาศไม่เข้าก็จะทำให้รสชาติดีมากๆ นี่นะคะ เมื่อเราปอกด้านปลายเราก็ไล่บริเวณด้านบริเวณตูดของเผือกนะคะ ไล่ปอกแบบนี้ ก็เป็นเทคนิคนะคะที่ไม่ยุ่งยากและปอกได้ปริมาณมาก ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมนี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ1หัว ก็ทำแบบนี้ทุกหัวนะคะ เป็นการปอกเผือกลูกเผือกที่ง่ายและไม่คันมือค่ะ